สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและรับฟังพอดแคสต์นี้ด้วยนะครับ หัวข้อพอดแคสต์ในคลิปวิดีโอนี้ก็คือ เทพอาโฟดีนะครับเข้าสู่ประเด็นเลยเพราะผมรีบทำไม่ให้มันยาวเกินไปนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ผมมาพูดถึงเทพอาโฟดีก็คือ Anime นั่นเองนะครับก็คือตอนนี้ Anime Danmachi มีประกาศทำซีซั่นห้าแล้ว ซึ่งเนื้อหาของซีซั่นห้าถ้าเราเห็นจากภาพ key visual ก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเนื้อหามันเกี่ยว กับ เทพแห่งความงามนั่นเองนะครับก็คือเนื้อหามันเกี่ยวข้องกับเทพเฟย่า ซึ่งพอเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเทพเฟย่าปุ๊บเทพเฟย่ามันคือเทพแห่งความงามในเนื้อเรื่องใช่ไหมครับ แล้วในเรื่องของ Danmachi อ่ะมันมีการกล่าวถึงเทพแห่งความงามถึงสององค์ในเนื้อเรื่องนะก็คือเทพอิทธาที่หายไปแล้วในเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับก็ถูกส่งกลับสวรรค์ไปแล้วในเนื้อเรื่องและคนที่สองก็คือเทพเฟย่า เป็นตัวละครสองเทพที่มีพลังเสน่ห์ระดับแบบต้นๆของเนื้อเรื่องนะตอนนั้นที่มันกล่าวถึงกันว่าเออแบบมันทำให้มีคนหวาดกลัวที่จะโดนพลังนู่นนี่นั่น นั่นเองนะครับ มันก็เลยเป็นหัวข้อที่จะทำให้พูด ถึงเทพแห่งความงามอีกตนหนึ่งก็คืออาโฟดีหรืออาโฟไดนั่นเองนะครับก็คือถ้าตามภาษาแบบ บ้านๆเราอ่ะเราจะรู้จักในนามอาโฟไดใช่ไหมครับเทพแห่งความงามเทพีแห่งความงามอาโฟไดแต่ว่าพอถูกจับไปอยู่ในจักรวาลของ Danmachi อ่ะเธอก็เปลี่ยนชื่อไปเล็กน้อยก็คืออาโฟดีนั่นเองนะครับ ซึ่งเทพอาโฟดีอ่ะจะมีเนื้อหาปรากฏตัว มาในทางฝั่งนิยายพิเศษของเทพอาร์เทมิสก็คือทางฝั่งของวันเลิฟมีการปรากฏตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการปรากฏตัวใน เนื้อเรื่องพิเศษในฉบับของเกมนั่นเองนะครับเป็นเนื้อเรื่องพิเศษในฉบับของเกม ก็คือเนื้อหาของ Hades Vesta หรือก็คือเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเทพเวสตานั่นแหละนั่นเองนะครับเป็นเนื้อเรื่องของเทพเฮสเทียนั่นเอง ซึ่งในเนื้อหาของเทพเฮสเทียตอนพิเศษของเทพเฮสเทียจะมีทั้งหมดสาม part นั่นเองนะครับ มีทั้งหมดสาม part รวมๆทั้งสาม part แล้วก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงที่สามารถเราแบบสามารถนั่งยืนนอนอ่านนั่งอ่านได้อะ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยก็สามารถไปหาอ่านดูได้ใน YouTube ก็มีให้ดูนั่นเองนะครับ มีทั้งหมดถึงสาม part แต่ว่าประเด็นหลักของเราคือเราจะมาพูดถึง เทพอโฟดีก็คือข้อมูลของเธอเล็กๆน้อยๆแล้วก็มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในการปรากฏตัวของเธอเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับก็คือจะมีการ spoil เนื้อเรื่องของเธอ เล็กน้อยจริงแล้วอย่านับว่า spoil เลย เพราะว่าเนื้อหาของ Hades Vesta เราก็เคยอ่านในช่องจนจบไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเล่นไลฟ์สดจนจบไปละ สามารถไป หาดูได้ใน YouTube นั่นเองครับไม่ต้องดูในช่องผมหรอกไปดูช่องฝรั่งใน YouTube ก็ได้ search เอานั่นเองนะครับช่องฝรั่งมันทำไว้ยาวๆเลยดูช่องฝรั่งดีกว่า ซึ่งก็ในการปรากฏตัวของเธอนั่นเองนะครับปรากฏตัวครั้งแรกในทางฝั่งของซีน Hades Vesta เนาะเนื้อหาของเทพเฮสเตีย ปรากฏตัวใน part แรกเลย part ที่ตอนที่พวกเฮสเทียไปถึงโอลิมเปียนั่นเองนะครับเธอก็ปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะเป็นศัตรูนะเป็นศัตรูที่บุกมาที่เกาะโอลิมเปียนั่นเองนะครับแล้วเราจะได้รู้ข้อมูลของเทพอโฟดีขึ้นมาว่า เธอเป็นเทพแห่งความงามที่มีพลังเสน่ห์ระดับสูงต้นๆเทียบได้กับเทพเฟย่าเทียบได้กับเทพอิสทาเลยอยู่ระดับสูงๆและเธอก็ยังมีกองทัพเป็นของตนเองด้วยนะในเรื่องก็จะมีปรากฏมา ข้อมูลของเธอมันมีกองทัพเป็นของตัวเอง แล้วเทพอาโฟรดีอ่ะก็เป็นเทพหนึ่งองค์ ที่มีความสัมพันธ์ที่เคยที่ใช้คำว่าเคยมีความสัมพันธ์ กับเทพฮิเฟนตัสกันละกันก็คือ สองคนเคยมันก็ คบหาดูใจกันมาก่อนนั่นเองนะครับก็เลยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมาก่อน เวลาอาโฟรดีเจอฮิเฟนตัสอะแบบมันจะให้รู้สึกถึงเรื่องราวเก่าๆแต่ส่วนมากอาโฟรดีเธอจะรู้สึกกลัวฮิเฟนตัสนั่นเองนะครับฮิเฟนตัสแบบเคยทำให้เธอกลัวมาก่อนนู่นนี่นั่นเธอค่อนข้างที่จะกลัวฮิเฟนตัสเล็กๆน้อยๆแบบตามในเรื่องนะ แล้วก็ ข้อมูลที่ได้รับมาคือเทพอาโฟรดีอ่ะ มีความเกี่ยวข้องกับเทพอาร์เทมิสนั่นเองนะครับก็คือทั้งสองคนอ่ะเป็นเพื่อนรักกันตอนที่อยู่บนสวรรค์นั่นเองซึ่งในเนื้อหามันจะมีการย้อนอดีตให้เราได้เห็นได้เห็นนั่นเองนะครับ ว่าความสัมพันธ์ของอาโฟรดีกับความสำคัญของอาร์เทมิสเป็นในรูปแบบไหนและรวมถึงเทพเฮสเทียเลยนะก็คือทั้งสามคนเนี่ยค่อนข้างที่จะสนิทสนมกันนั่นเองนะครับ เทพเฮสเทียก็รู้จักเทพอาโฟรดีผ่านทางฝั่งของเทพอาร์เทมิสนั่นเองเทพอาร์เทมิสก็รู้จักเทพอาโฟเทพเฮสเทียผ่านทางทางฝั่งของอาร์เทมิสเหมือนกันว่าทำให้ทั้งสามทำให้เฮสเทียก็พอจะรู้จักอาร์เทอาโฟรดีบ้างนั่นเองนะครับ ก็คือสองคนนี้มันก็พอเข้ากันได้เพราะว่ามันอารมณ์แบบตัวโจ๊กตัวฮาเหมือนกันอ่ะเอามาแบบบทบทมาโจ๊กบทมาฮาตัวปัญญาอ่อนคล้ายๆกันนั่นเองนะครับเอามาฮา ก็เลยเข้ากันได้ดีแล้วก็ หลังจากดำเนินเนื้อเรื่องไปนั่นเองครับมีการเข้าปะทะกับกองทัพของเทพอโฟรดีในในเนื้อเรื่องอ่ะเทพอโฟรดีมี นักผจญภัยเป็นในสังกัดเป็นของตัวเองเรียกว่าเยอะมากจนถูกเรียกว่าเป็นกองทัพเรือที่ขนาดใหญ่ในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเธอมีแบบเรือหลายลำเป็นของตัวเองนั่นเองนะครับ เพราะว่าเกาะโอลิมเปีย มันต้องนั่งเรือมานะ ก็คือดันมาชิอ่ะมันเกิดขึ้นในทวีปทวีปหนึ่งที่ใหญ่มากๆนะครับตามเนื้อเรื่อง แล้วไอ้เกาะโอลิมเปียเนี่ยอยู่ห่างๆทวีป ของเนื้อเรื่องดันมาชิอ่ะแบบต้องนั่งเรือมาหลายวันเลยพวกเบลมันก็นั่งเรือออกมาเพื่อทำภารกิจนั่นเองนะครับ ซึ่งเนื้อหาภารกิจคร่าวๆก็คือการมาชำระ เปลวไฟ สวรรค์ให้มันบริสุทธิ์อีกครั้งเพราะว่าตามเนื้อเรื่องอ่ะเปลวไฟสวรรค์อ่ะมันแปดเปื้อนนั่นเองนะครับแบบมันเต็มไปด้วยแบบความมืดความชั่วในความโลภของผู้คนนั่นเองนะครับก็คือตามเนื้อเรื่องอ่ะ ที่ทำให้ไฟแห่งสวรรค์มัน แปดเปื้อนจนแบบกลายเป็นไฟสีดำก็คือความโลภของมนุษย์นั่นเองนะครับ มันก็เลยแบบดูดซับเข้ามาในเปลวไฟทำให้เปลวไฟแบบมันจะกลายเป็นหายนะทำลายล้างโลกวันนี้ก็คือเทพเฮสเทียก็มีหน้าที่ในการมาชำระล้างเปลวไฟให้บริสุทธิ์ เดี๋ยวคุณจะได้เห็น ไอ้ความหมายของว่าไอ้ความหมายของพลังการชำระล้างไฟแห่งการชำระล้างของเฮสเทียใน Anime ซีซั่นห้าเดี๋ยวจะได้เห็นนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้แต่ว่าก่อนแต่ว่าการใช้พลังของเฮสเทียใน Anime ซีซั่นห้า จะแตกต่างกับในเนื้อหาพิเศษนั่นเองนะครับแตกต่างกันตรงที่ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบอะในฉบับ Anime หรือว่าในฉบับนิยายเฮสเทียดูแบบ ใช้พลังได้แบบ คือจะว่าไงมันไม่ใช่พลังที่แบบ สุด โอ พี ของเฮสเทียถ้าเทียบกับ ระดับของ ภาคตอนพิเศษนั่นเองครับเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบขั้นตอนการใช้พลังของเฮสเทียดูเหมือนว่าในเนื้อหาพิเศษเฮสเทียแบบจะใช้พลังที่ มันดูแบบ Impact มากกว่ายิ่งใหญ่มากกว่าเนี่ยแต่มันก็คือพลังเดียวกันนะแค่ดูเหมือนว่าแบบในภาคตอนพิเศษอะมันจะดูพลังที่มีมากกว่าเฉยๆนั่นเองนะครับจากสิ่งขั้นตอนในการใช้พลังของเธอ นั่นเอง นะอันนี้ก็พูดคร่าวๆเนาะเนื้อหา ไปทำให้แบบจับพลัดจับผลูเกิดเหตุการณ์ขึ้นนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับจนทำให้ เบลอ่ะก็ต้องแบบ แตกแขนงระหกระเหินออกไปจากคนอื่นๆอยู่ตัวคนเดียวนู่นนี่นั่นกับ คนปริศนาที่ชื่อว่าเอลปิสนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือทวนให้ถึงเอลปิสอีกนิดนึงนะเพราะว่าพอดแคสต์ตัวละครที่เคยทำมามีเทพอพอลโลแล้วก็เอลปิสนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าอยากจะรู้ว่าเอลปิสอ่ะมีข้อมูลอะไรเยอะๆก็ไปดูพอดแคสต์ส่วนตัวของเอลปิสเลยขุดๆเอาอยู่ในอยู่ล่างๆคลิปนั่นแหละหาขุดเอานั่นเองนะครับ ซึ่งเอลปิสอ่ะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับเทพอาร์เทมิสและกันนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้เบลนึกถึงเทพอาร์เทมิส ก็คือแบบมีรูปร่างหน้าตาเหมือนเทพอาร์เทมิสเป๊ะๆเลย แล้วก็มีความทรงจำของเทพอาร์เทมิสด้วย แต่ว่า ไม่ใช่เทพอาร์เทมิสนะเพราะชื่อเอลปิสนั่นเองนะครับชื่อเอลปิสที่แปลว่าความหวังนั่นเองครับเบลตั้งให้ แล้วก็ตัดมาสู่เทพอโฟรดีเทพอโฟรดีก็มีเหตุการณ์ที่จับพลัดจับผลูทำให้มาเจอเบล ตอนที่เบลกำลังลำบากอีกครั้งแล้วก็ได้มาช่วยเหลือเบลนั่นเองนะครับแล้วทำให้เธอได้เจอกับ เพื่อนของเธอที่ตายไปแล้วด้วยก็คือ เอลปิสที่หน้าตาเหมือนกับเทพอาร์เทมิสนั่นเองแต่ว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกเทพอโฟรดีก็รู้เลยว่า นั่นไม่ใช่เพื่อนของเธอ นะอันนี้แบบ ถ้าคุณไปอ่านเนื้อหาของตอนพิเศษเนี่ย มันจะ มี spoil ตั้งแต่ตอนที่ อาร์เทมิสอ่ะ ยืนคุยกับเอลฟิสแล้วว่าเอลฟิสแบบมัน มันดูไม่เหมือนกับเพื่อนของเธอแต่ว่ามันก็มีพลังของเพื่อนของเธออยู่นู่นนี่นั่นก็คือมันก็ว่าแบบ อาจารย์แกก็พยายามแอบแอบใส่ spoil น้อยๆเพื่อให้ผู้เล่นได้คิดหาคำตอบในเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะ มันคือบททดสอบของเบลที่เบลต้องหาคำตอบตัวตนที่แท้จริงของเอลปิสว่า เขาคือใครกันแน่ที่ใช้รูปร่างหน้าตาของเทพอาร์เทมิสนั่นเองนะครับ มันจะมีพูดถึงในเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับก็คือ เอลปิสก็จะได้มีพูดถึงพูดคุยกับเทพอโฟรดีเล็กน้อยตึ๊ดๆๆไปนั่นเองนะครับซึ่งเทพอโฟรดีก็สงสัยในตัวเบลเหมือนกันว่า ทำไมอาร์เทมิสถึงสนใจตัวเบลถึงขนาดนั้นทำไมอาร์เทมิสถึงเดิมพันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไว้กับเบลนั่นเองนะครับนี่คือหนึ่งเหตุผลที่เธอมาที่นี่ อีกหนึ่งเหตุผลก็คือเธอมาทำภารกิจนั่นเองแบบเดียวกับเทพเฮสเทียเลย ก็คือมาเพื่อปกป้องโลกนั่นเองนะครับ เพราะว่าเธอไม่อยากให้โลกถูกทำลายเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยเทพใน The Movie เทพอาร์เทมิสก็เสียสละตัวเองเพื่อปกป้องโลกใช่ไหมล่ะ ซึ่งเธอไม่อยากให้เพื่อนเธอตายเปล่านั่นเองเธอก็เลยมาปกป้องโลกต่อนั่นเองนะครับเพราะว่าเธอก่อนหน้านี้มันเหมือนกับว่าแบบเป็นความรู้สึกผิดของตัวเทพอโฟดีที่ไม่สามารถไปช่วยเทพอาร์เทมิสได้ทัน ในเนื้อหา The Movie นั่นเองนะครับเธอรู้สึกผิดมากๆเลย ตอนนี้เธอก็เลยรีบมาเพื่อต่อสู้นั่นเองนะครับจะพัดจะผู เธอก็คอยให้ความช่วยเหลือเบลยาวๆเลย จนกระทั่งได้พาเบลไปรวมกับกลุ่มกับพวกพ้องที่กระจัดกระจายกันไปนั่นเองนะครับยังกับวันพีซอ่ะสองปีเจอกันที่หมู่เกาะชาบอนดี้อะไรวะเนี่ยนั่นเองนะครับ นะ มารวมตัวกันอีกครั้งจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นที่ทำให้นึกถึง The Movie ของเทพอาร์เทมิสก็คือ มีสัตว์ประหลาดที่เป็นสัตว์ประหลาดแบบเดียวกับ The Movie เทพอาร์เทมิสปรากฏตัวขึ้นมาก็คือเป็นสัตว์ประหลาดไอ้ตัว last boss ตัวสุดท้ายไอ้แมงป่องตัวใหญ่ในเนื้อหาเทพอาร์เทมิสนั่นเอง มันโผล่ออกมา ซึ่ง สัตว์ประหลาดไอ้พวกเนี้ยที่สัตว์ประหลาดแมงป่องนี้ที่มันโผล่มาได้ก็เพราะว่า ปีศาจที่เกิดขึ้นจากไฟแห่งสวรรค์น่ะมันรวมตัวกันแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างตัวเองกลายเป็นสิ่งที่ ผู้คนบริเวณนั้นกลัวที่สุดนั่นเองนะครับเหมือนกับว่าแบบมัน สัมผัสในความความกลัวในความทรงจำของคนที่อยู่บริเวณนั้นนะไอ้พวกนักผจญภัยหลายๆคนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็คือเป็นคนที่อยู่ในเนื้อเรื่องของ The Movie เทพอาร์เทมิสจำนวนหนึ่งเลยนั่นเองนะครับมันสัมผัสความกลัวนู่นนี่นั่นก็เลยเปลี่ยนรูปร่างตัวเองกลายเป็นแมงป่องตัวนั้นนั่นเอง แล้วก็ได้เข้าสู่บททดสอบของเบลนั่นเองนะครับเพราะตามเนื้อเรื่องอ่ะเบลมันจะนอนสลบอยู่นะพอไปรวมตัวกับเพื่อนไม่นอนสลบนั่นเองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เบลไปสู้กับวีรบุรุษมาในเนื้อเรื่อง ในอีเวนต์ของไอเนื้อหาเวสต้าเนี่ยจะมีการปรากฏตัวของวีรบุรุษคนหนึ่งในเนื้อเรื่องนะ ซึ่งตอนแรก อาจารย์เกยังไม่จับวีรบุรุษคนนี้ใส่เข้ามาในเนื้อหาจักรวาลหลักนั่นเองนะครับแต่ตอนท้ายอาจารย์แกก็จับยัดวีรบุรุษคนนี้มาใส่เนื้อหาในจักรวาลหลักนั่นเองก็คือมีความเกี่ยวข้องกับเส้นเรื่องหลัก ก็คือวีรบุรุษที่ชื่อว่าเอพิมิทิอุสนั่นเองนะครับแต่ว่า ในตอนพิเศษ ที่มาเจอกับเบลเขากลายเป็นตัวร้ายนะเขายังเขากลายเป็นตัวร้ายหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ เรื่องราวในอดีตของภาคอาร์โกนอตมาแบบพันปี สองพันปีนั่นเองนะครับมันทำให้วีรบุรุษคนนี้เปลี่ยนกลายเป็นตัวร้ายนั่นเองจากแบบเป็นวีรบุรุษแบบที่ร่วมต่อสู้กับพวกอาร์โกนอตนะ แต่ว่าพอมาใน เนื้อหายุคของเบลเขากลายเป็นตัวร้ายเพราะว่าผ่านเหตุการณ์มาเยอะมากเลยตามเนื้อเรื่องซึ่งเหตุการณ์ ของอะไรอะไรต่างๆของเอพิมิทิอุสอ่ะก็จะถูกบอกเล่าในเนื้อหาของ Hades Vesta เหมือนกันแล้วก็จะถูกเล่าแบบเชื่อมโยงในเนื้อหาของ Knight of Fianna ด้วยก็คือมันจะมีการเชื่อมโยงเนื้อหาสองอันนั่นเองนะครับเป็น ช่วงไทม์ไลน์ก่อนที่เขาจะเป็นตัวร้ายและหลังจากที่เขาเป็นตัวร้ายนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันยังมีช่องว่างระหว่างเวลาอยู่ที่ ไม่รู้ว่าอาจารย์แกจะ หยิบยกมาเล่นยังไงในช่องว่างระหว่างเวลานี้นั่นเองก็ต้องรอลุ้นดูต่อไปในปีนี้นั่นเองนะครับที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นน่าจะทำต่อนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นทำต่อ แล้วถ้าเกิดว่ามีภาษาอังกฤษนะต้องมีภาษาอังกฤษด้วยผมถึงจะไป แปลต่อนั่นเองนะครับถ้าเกิดไม่มีภาษาอังกฤษก็คงไม่ได้ทำต่อนั่นเองนะ อ่ะเรากลับเข้ามาสู่ทางฝั่งของเทพอโฟรดีต่อนี่คือการผจญภัยของเทพอโฟรดีแบบคร่าวๆซึ่งเทพอโฟรดีก็สร้างคุณงามความดีชอบเนาะช่วยเบลมาคอยเป็นกำลังใจให้เบลนู่นนี่นั่นคอยกระตุ้นให้เบลจนกระทั่งอ่ะเบลฟื้นขึ้นมาแล้วเบลหาคำตอบ ได้ว่า เอลปิสคือใครเองนี่พอเบลรู้ถึงตัวตนของเอลปิสเบลก็สามารถใช้พลังที่แท้จริงของตัวเองได้ก็คือตามเนื้อเรื่องเบลถูกผนึกพลังนะครับ อันนี้ก็คือ ทวนนะแบบพูดทวนให้เผื่อคนที่ยังไม่เคยมาฟังสรุปไอฮาเดสเวต้าเนาะตอนที่เล่นไลฟ์สด ซึ่งเบลมันโดนเทพเฮสเทียผนึกพลังตอนทำพิธีนั่นเองนะครับไม่ใช่แค่เบลนะสมาชิกทุกคนเลยโดนผนึกพลังแต่ว่ามีตอนนี้มีเบลเป็นคนแรกที่ปลดผนึกพลังของเทพเฮสเทียแล้วก็ใช้พลังได้ เพราะว่าเบลนั้นหาคำตอบจากบททดสอบ ค้นพบแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือบททดสอบของเบลคือการหาตัวจริงของเอลปิสว่าเอลปิสคือใครในเนื้อเรื่อง แล้วมัน ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณ อ่านจนมาถึงตอนเนี้ยคุณจะรู้สึกร้องอ๋อเลยว่าโอ้ แบบ ทำไมอาจารย์แกถึงเขียนบทว่าให้เอลปิสอ่ะคือคนคนนี้เอลปิสคือเจ้าหนี้ แล้วมันเชื่อมโยงอะไรกับเบล มันเชื่อมโยงอะไรกับเทพเฮสเทีย พอคุณอ่านจนถึงมันแบบเฉลยอ่ะแล้ว มันจะทำให้คุณย้อนนึกถึง Anime ซีซั่นหนึ่ง คำพูดของตัวละครที่พูดใน Anime ซีซั่นหนึ่งเกี่ยวกับตัวตนของตัวตนนี้ที่เบลมันค้นพบคำตอบ ซึ่งถ้าคนจำ Anime ซีซั่นหนึ่งได้จะอินมากจากคำพูดนี้ซึ่งส่วนตัวผมตอนเล่นไลฟ์สดนะตอนนั้นอ่ะผมจำได้แล้วรู้สึกแม่งอินมากเลย แล้วรู้สึกว่าเอออาจารย์แกแม่งเขียนบทดีว่ะ ยังย้อนกลับไปใช้คำพูดของตัวละครที่พูดในซีซั่นแรกๆอ่ะเอามาใช้ในเนื้อหานี้ด้วยแม่งใช้คุ้มชิบหายเลยวันนี้นั่นเองนะครับอ่ะ อันนี้ก็ข้ามๆไปเนาะถ้าใครอยากจะรู้ตัวจริงก็ไปลองหาดูใน YouTube ได้นั่นเองครับว่าเอลปิสคือใครมีความสำคัญยังไงความสามารถเธอเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในตัวตนที่ ไม่โผล่ในเนื้อเรื่องหลักแบบเป็นตัวเป็นตนนั่นเองนะครับ คือในเนื้อเรื่องหลักอ่ะมีการปรากฏตัวนะตั้งแต่ภาคแรกละ แต่ว่าไม่ได้ปรากฏตัวในรูปลักษณ์แบบใน The Movie ที่ เป็นแบบนี้เป็นร่างของเทพอาร์เทมิสนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือพูดมาเยอะแล้ว กลับเข้าสู่ของ อาโฟดีต่อหลังจากที่ ช่วยเบลมาเคลียร์ปีศาจได้เบลก็ตัดสินใจที่จะ ว่าเขาจะไม่หนีเขาจะกลับไปช่วยเทพเฮสเทียให้ได้อาโฟดีก็คอย support เบลอย่างดีเลย คอยช่วยเหลืออะไรต่างๆนานาเบลคอยให้คำแนะนำซึ่งในเนื้อเรื่องอ่ะไม่ได้มีเพียงแค่เทพอโฟดีคอยให้คำแนะนำเบลนะ มีทั้งเทพฮิเฟนตัสเพราะฮิเฟนตัสก็ต้องไปที่นี่เหมือนกันเพราะว่าที่ฮิเฮนฮิเฟนตัสเป็นแบบเทพแห่งการสร้างอาวุธใช่ไหมครับเกี่ยวข้องกับไฟ นั่นเองเป็นเกี่ยวข้องกับไฟถ้าเกิดว่าเฮสเตียทำพิธีไม่สำเร็จฮิเฟนตัสก็ต้องทำพิธีต่อจากเฮสเตียนั่นเองนะครับก็คือการทำพิธีล้มเหลวคือการตายของเทพเจ้านั่นเอง แล้วก็มีเทพอีกองค์หนึ่งที่ปรากฏเข้ามา ก็คือเทพอพอลโลเทพอพอลโลคือเทพแห่งดวงอาทิตย์เกี่ยวข้องกับไฟเทพอพอลโลก็เป็นเทพที่มีสิทธิ์ในการทำพิธีชำระล้างต่อจากเทพเฮสเตียเหมือนกันถ้าเฮสเตียทำไม่สำเร็จ อารมณ์ในเนื้อเรื่องมันเหมือนกับว่าเป็นหน้าที่ของเทพเจ้า ที่เป็นเทพแห่งไฟที่ต้องมาที่นี่นั่นเองนะครับเพื่อมาทำพิธี ซึ่งอพอลโลก็โดนขับไล่ตั้งแต่อนิเมะซีซั่นสองใช่ไหมครับก็โผล่มาในเนื้อหาพิเศษที่นี้ด้วย แล้วบทดีมากอพอลโลผมพูดตรงๆเลย ซึ่งหลายๆคนอาจจะเกลียดเทพอพอลโลนะ ว่ามันเป็นเทพที่อะไรของมึงว่าปัญญาอ่อนนู่นนี่นั่นแต่ตามเนื้อเรื่องในเนื้อหาฮาเดสเวสตาบทดีมากถึงแม้มันจะยังปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนเหมือนเดิมก็ตามแต่บทมันจริงจังอ่ะมันให้คำสอนเบลดีมากมันคอยสอนเบลมันคอยช่วยเหลือเบลถ้าตัดเรื่องความปัญญาอ่อนของมันออกบทแม่งดีมากเลย รวมถึงตัวละครสมาชิกใน Familia ของ Apollo Familia ก็โผล่มาด้วยแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับพวกตัวละครหลักๆแล้วในเนื้อเรื่อง เราจะได้รู้ ว่าทำไมไฮอาคิทอสมันถึงจงรักภักดีกับเทพอพอลโลนักหนาทำไมมันถึงชอบแบบ คือแบบเทพอพอลโลจะจะด่ามันยังไงก็ได้มันไม่สนใจมันจะจงรักภักดีมันรักเทพอพอลโลมากเราจะได้รู้เหตุผล ต้นกำเนิดเลย ซึ่งไฮอาคิทอสมันก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีปมอะไรผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันตั้งแต่ในวัยเด็กของมันมันจะทำให้มันแบบรักเทพอพอลโลถึงขนาดนี้นั่นเองนะครับ ในเนื้อเรื่องนะเราก็ตัดมาสู่เทพอาร์เทมิสไม่ใช่อาร์เทมิสพูดผิดเทพอโฟรดีอโฟรดีก็พาเบลนำทัพมาตื้อๆขึ้นมาให้จนกระทั่งถึงศึกสุดท้ายเนาะอโฟรดีก็แบบเอากองกำลังทั้งหมดอะบุกเข้าไปในวิหารนั่นเองครับช่วยพวกเบลบุกเข้าไปเพื่อพาพวกเบลเข้าไปในวิหารให้ได้ แล้วก็เอากองกำลังไปคุ้มกันปราสาทแห่งไฟนั่นเองนะครับ มันจะมีการปรากฏตัวของหอคอยแห่งไฟขึ้นมาในเนื้อเรื่องนะนั่นเอง ซึ่งในหอคอยแห่งไฟก็จะมีผู้พิทักษ์แห่งหอคอย พวกเขาต้องไปแบ่งก็ว่าไปคอยช่วยเหลือผู้พิทักษ์แห่งหอคอยป้องกันผนึกนู่นนี่นั่นไม่ให้ผนึกถูกทำลายแบบตามเนื้อเรื่องนะมันก็จะแบบมีการเปิดเผยความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆเกิดขึ้น แล้วในในในเรื่องหอคอยอ่ะมันก็จะมีบททดสอบของสมาชิกเฮสเตียแฟมิเลียทุกคนเลยนั่นเองนะครับบททดสอบของทุกคนอ่ะก็จะเกี่ยวข้องกับตัวละครหลายๆตัวนะ เกี่ยวข้องกันอย่างยกตัวอย่างบททดสอบของมิโคโตะก็คือเรื่อง เรื่องการต่อสู้ของมิโคโตะเรื่องพรสวรรค์ของมิโคโตะนั่นเองนะครับ ซึ่งบททดสอบของมิโคโตะมิโคโตะต้องผ่านบททดสอบต้องทดสอบกับเทพซุดนั่นเองนะครับก็คือตามเนื้อเรื่องปู่ของเบลหรือว่าเทพซุดอ่ะ ปรากฏตัวในเนื้อหานี้ด้วยก็คือเทพซุดอ่ะมาเคลื่อนไหวเพื่อช่วยเหลือพวกเขาเหมือนกันนั่นเองนะครับซุดก็โผล่มาเพื่อมอบบททดสอบให้กับมิโคโตะนั่นเองเพื่อให้มิโคโตะนั้นปลดปล่อยพลังของตัวเองได้ ส่วนทางฝั่งของเวลก็ได้รับบททดสอบเป็นแบบบททดสอบของช่างตีเหล็กของเมืองนั่นเองครับก็คือเขาก็เหมือนกับได้รับบททดสอบจาก วิญญาณ ปีศาจของช่างตีเหล็กของเมืองนี้นั่นเองนะครับอารมณ์ประมาณนี้ ส่วนลิลิก็บททดสอบแบบ เกี่ยวข้องกับครอบครัวนั่นเองนะครับ และฮารุฮิเมะก็เหมือนกับบททดสอบแห่งแบบความพยายามความกล้าหาญการไม่ยอมแพ้การอดทนนั่นเองนั่นเองนะครับ ซึ่งบททดสอบของฮารุฮิเมะกับลิลิจะทดสอบในสถานที่เดียวกันนั่นเองนะครับก็คือลิลิทดสอบเกี่ยวกับครอบครัวก็คือเธอต้องไปพบเจอกับ วิญญาณเด็กที่ จะแบบคิดถึงแม่เราประมาณนี้แบบเธอช่วยให้แบบให้วิญญาณเด็กมันได้มาพูดคุยสื่อสารกับแม่นู่นนี่นั่นทำให้แบบสองแม่ลูกได้เข้าใจกัน นั่นเองนะครับเพราะว่าในเนื้อเรื่องอ่ะมันจะมีตัวละครตัวละครหนึ่ง ที่เป็นนักบวชแล้วกันใช้คำว่าเป็นสมาชิกภาคีนักบวชที่เคารพเทพเฮสเตียเทพแห่งไฟเทพเวสตา นั่นเองเป็นสมาชิกของพวกตัวร้ายนั่นแหละนั่นเองครับได้มาต่อสู้กับพวกเบล ด้วยที่ว่าเธอต้องการที่จะให้พิธี ของเทพเฮสเตียทำให้ได้สำเร็จก็คือเหมือนกับแบบสละเทพเฮสเตียนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับเพื่อที่จะชำระล้างวิญญาณให้ลูกของเธอได้ไปสู่สุคตินู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับ ซึ่งลิลิก็เหมือนกับว่าแบบไปสื่อสารกับวิญญาณลูกของเธออารมณ์ประมาณนี้ ก็คือลิลิใช้พลังซินเดอเรลล่าของตัวเอง ให้ปีศาจอะ กลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้งแล้วก็ให้ได้พูดคุยกับก็คือให้ได้แม่ลูกได้พูดคุยกันนู่นนี่นั่นอะว่าเออจริงๆแล้วลูกมันไม่อยากให้แม่ทำแบบนี้นู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับอารมณ์เหมือนแบบบททดสอบแห่งครอบครัว เพราะว่า ถ้าลิลิไปใช้พลังซินเดอเรลล่ากับคนอื่นอะลิลิมันต้องไปจับตัวคนอื่น ซึ่งไอ้คนที่ลิลิไปจับอะมันเป็นปีศาจที่ตัวเป็นไฟนั่นเองนะครับก็คือแบบต้องแบบรับความเจ็บปวดเพื่อที่จะสร้างตัวตนลูกของคนคนนั้นขึ้นมาเพื่อคุยกับแม่ของเขานู่นนี่นั่นแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนฮารุฮิเมะก็คล้ายๆกันอะอารมณ์ประมาณนั้นนั่นเอง แม่งนอกเรื่องไปไกลละ เป็นคลิปของเทพอโฟดีแท้ๆนั่นเองนะครับหลังจากอีเวนต์นี้มันเสร็จเสร็จทรงเสร็จสับอะเมื่อจะมีการพูดคุยกันทิ้งท้ายของเทพอโฟดีคือเทพอโฟดีได้ชวนสมาชิกเฮสเทียแฟมิเลียชวนทุกๆคนอะ ไปเที่ยวที่เมืองของเธอนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิด เมืองของเธอมันชื่อว่าเมืองเมเลนหรือมีเลนเนี่ยจำไม่ได้นั่นเองนะครับมันเป็นเมืองท่าที่ติดทะเลก็คือเป็นเมืองที่ติดกับทะเลนั่นเอง ซึ่งเธอก็ชวนแบบว่าเฮ้ยมาเที่ยวบ้านฉันสินู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะพาเที่ยวจะบริการความสะดวกให้เลยซึ่งพอมันพูดถึงเมืองท่า ไอ้พวกเมืองท่าเนี่ยที่เทพอโฟดีพูดถึงชื่อเมืองที่เทพอโฟดีพูดถึง มันทำให้ นึกถึงคำพูดของเทพซุดนั่นเองครับในเนื้อเรื่องซุดได้พูดคุยกับทางฝั่งของเฮอร์เมสด้วยนะ นึกถึงคำพูดของเทพเจ้าซุดที่คุยกับเฮอร์เมสว่าตอนนี้ซุดกับเฮอร์เมสกับเทพเฟยะไม่ใช่เทพเฟยะพูดผิดเทพ อยู่ๆว่าลืมชื่อเทพ เฮล่าเออ ซุดกับเฮล่ากำลังร่วมมือวางแผนทำอะไรบางอย่างกันอยู่และตอนนี้พวกเขาก็มีกองทัพขนาดใช้คำว่าแบบมีใช้คำว่ากองทัพนะแสดงว่าก็เป็นกลุ่มขนาดใหญ่เหมือนกัน เป็นของตัวเองที่กำลังเคลื่อนไหวทำอะไรบางอย่างอยู่ นี่คือ spoil ของอาจารย์ที่แกใส่ไว้แล้วก็ไม่รู้ว่าแกจะมาขยายความ spoil นี้ตอนไหนก็เกี่ยวกับซุดเกี่ยวกับพวกซุดแฟมิเลียเฟย่าเฟมกับเฮล่าแฟมิเลียที่เคลื่อนไหวนอกเมืองโอลาริโอเนี่ยซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับมังกรดำหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยมังกรดำนี่กูยังไม่เคยเห็นหน้าเลยนั่นเองนะครับเคยเห็นแต่นิดฮอกในวันนี้ที่โผล่มาในเรื่องมังกรมังกรนิดฮอกมังกรที่เหมือนจะสีดำคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่มังกรแท้ๆนั่นเองนะครับ นิดฮอกนี่คือมังกรที่ปรากฏตัวในเนื้อหาของไอนะเจ้าหญิงดาบนั่นเองนะครับในฉบับนิยาย ก่อนที่ลิเฟย่าจะไปเรียนเวทมนต์ต่อที่โรงเรียนเวทมนต์นั่นเองนะครับก่อนที่ลิเฟย่าแบบจะออกเดินทางไปหมู่เกาะชาบอนดี้อ่ะ ซึ่งเนื้อหาของเทพอโฟรดีก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้แม่งพูดพูดเกี่ยวกับเทพอโฟรดีเล็กน้อยเองประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองที่เหลือแม่งนอกเรื่องหมดละนั่นเองนะครับ ซึ่งพอดแคสต์นี้ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ ซึ่งผมกล่าวว่าผมอ่ะจะทำพอดแคสต์เกี่ยวกับตัวละคร ตัวละครแบบที่ผมสนใจจะต้องเอาผมจะทำที่ตัวละครผมสนใจนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่มันไม่มีอยู่ในฉบับอนิเมะแล้วก็ฉบับนิยายอ่ะจะค่อยๆหยิบมาทำหยิบมาทำนั่นเองนะครับ เป็นพอดแคสต์แยกตัวละครแยกตัวละครแยกตัวละครไว้ ซึ่งไอ้พอดแคสต์วีรบุรุษตัวละครวีรบุรุษอ่ะผมก็ได้ทำรวมๆกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะนั่นเองนะครับไม่ได้ทำแยกไว้ ก็สามารถไปย้อนดูได้เรื่องเกี่ยวกับวีรบุรุษอ่ะผมว่าผมก็ลงละเอียดละในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับมีการเชื่อมโยงเนื้อหาให้ด้วย ซึ่งไอ้การเชื่อมโยงเนื้อหาต่างๆน่ะ มันไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันผมอิงข้อมูลมาจากการอ่านนิยายเนาะอิงข้อมูลมาจากการอ่านนิยายแล้วก็ข้อมูลจากการอ่านเนื้อหาในเกมนั่นเองนะครับเพราะว่าเนื้อหาในเกมอ่ะก็เป็น เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเส้นเรื่องหลักเหมือนกันเพราะมันได้รับการแต่งมาจากอาจารย์ผู้แต่งนิยายนั่นเองนะครับก็มีการการันตรงการันตีอ่ะมีความเกี่ยวข้องกันในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ เป็นการ ขยายความประโยคคำพูดของตัวละครด้วยในบางส่วนเพราะว่ามีหลายๆอย่างที่ตัวละครมันไม่ได้พูดแบบตรงๆแต่มันมาพูดเป็นประโยคอะไรบางอย่างให้เรามาคิดเองขยายความเองนั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากลงพอดแคสต์นี้ไปแล้วก็จะมีพอดแคสต์อีกคลิปนึงที่ผม กำลังทำอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับก็คือเป็นพอดแคสต์ที่เกี่ยวข้องกับมีด เฮสเทียไนท์ ซึ่งเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอาวุธของมีด เฮสเทียไนท์นั่นเองนะครับเป็นหลักแล้วก็จะพูดถึงอาวุธอื่นๆในเนื้อเรื่องยกตัวอย่างดาบของอาโกนอสดาบของวีรบุรุษเอพิมิทิอุสนั่นเองหอกของ ดิมหรือฟินหรือว่าหอกของเฟียนาซึ่งหอกของ ฟินเนี่ยหอกของฟินกับหอกของเฟียนาเนี่ยมันคือหอกแบบที่ได้มาจากตัวตนเดียวกันก็น่าจะรวบยอดเป็นอันเดียวกันเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ดาบของ เวลนั่นเองนะครับดาบของเวลคอสโซในเนื้อหาอนิเมะซีซั่นสี่ที่เวลตีขึ้นมา ซึ่งผมรู้สึกว่า เออมันมันอาจจะมีอะไรที่มันเชื่อมโยงกับ เนื้อหาในอดีตอยู่แล้วแต่มันแค่หยิบยกขึ้นมาซึ่งมันเป็นทฤษฎีที่ผมหยิบยกขึ้นมาเองนะแม่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย แบบที่อาจารย์แกบอกแต่ว่ามันมีข้อสิ่งที่มันคล้ายคลึงกันเราแค่จะหยิบยกมาพูดเฉยๆเกี่ยวกับหัวข้ออาวุธในพอดแคสต์หน้าที่จะกำลังจะเอามาลงนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้พอดแคสต์หน้านี้ก็คือกำลังแก้มันสั้นเหมือนกับอันนี้แหละนั่นเองนะไว้เจอกันใหม่ในพอดแคสต์หน้าของอาวุธแล้วกันครับ สวัสดีครับ ไปละ